ที่สอง
แค่นี้เอง
ไหนได้แค่นี้โอ้ได้เยอะอยู่นะ อันนี้คือทางเข้าเวลาจะไปเก็บเม็ดเป๊าะแป๊ะนี่ก็อยู่แถวๆนี้นะครับเอาไปชม ถ่ายจากมุมนี้ก็เห็นนะครับท่านผู้ชมว่าตรงนั้นมีใครเก็บบ้างนะครับท่านผู้ชมมีคุณน้ำหวานคุณวันใหม่คุณปอแล้วก็คุณกัปตันแล้วก็คุณโฟกัสแล้วก็คุณโอเพนแล้วก็คุณเวีย
อุ้ยสงสัยมีหมา
ไอ้หรอโฟกัสเกิดอะไรขึ้นไหน มันเคยมีแต่มันนานแล้วน่าจะแต่ตอนก่อสร้างหมู่บ้านเลยครับท่านผู้ชมเรามาดูรอยเท้าหมากันมันมีกี่รอยโฟกัสออกโฟกัสออกเนี่ยถอยถอยถอย เนี่ย
มันมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
โฟกัสหลบสิอะทับรอยมัน
15 16 17 18 19 20 21 22 23 24มี 24 รอยค่ะ
ทุกคน รอยเท้าหมาเต็มเลย โฟกัสถอย โฟกัสถอยตรงนี้ด้วย รอยเต็มเลยนะครับท่านผู้ชม รอยเท้าหมาตะเกียเนี่ยรอยเท้าหมาแถวนี้เต็มเลยเพราะว่าหมามันเคยมาย่ำแถวนี้
แต่ข้ามือหนู
จริงเหรอ มัน
เมื่อกี้มันเหมือนโดนมากเลย
เจ็บไหมเจ็บไหม อะไรเหรอหวาน หวานมีอะไร หวานบอกเออคืออะไร หวาน
เอ้ยได้เมล็ดป๊อปแปะเต็มมือแล้ว
เหรอเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทำไมร้องโอ้ ฮะหวาน หาอะไร
ตกใจมั้ง
ตกใจเหรอ
ป๊อปแปะ
หาเลย
ป๊อปแปะ
แถวนี้มีเหรอตรงนี้มีเหรอเดี๋ยวพี่ช่วยลองไปดูให้
มันมีต้นมันแต่มันไม่มีผลมีแต่ไอ้เขียวๆ
เหรอ
หนูต้องรอ มันต้องให้มันสุกก่อนอะ
นั่นบริษัทเล็กๆนะครับตรงนู้น มา อันนี้ก็แทงน้ำมันใหญ่มากเลยครับ
มานี่นะ
แถวนี้ทำอะไรกันเนี่ยครับแถวนี้
อุ้ย
โอ้แถวนี้เอ้ยเดี๋ยวเขาไปทำอะไรข้างในกันขนาดนั้น
เบาๆหน่อยเบาๆเถอะ
เข้าไปทำอะไรข้างในกันขนาดนั้นเออ sorry เพน
พี่ปิงกลับยัง
กลับยังคิดว่ากลับยังล่ะ
กลับแล้วนะ กลับแล้วพี่จะกลับ
ใครจะกลับก็กลับเด้อ
พี่งู
ไหนจริงเหรอ
ไม่มีหรอก วาย
โดนหลอก
ไม่รู้ทุกคนไม่รู้เนี่ย
เออมีรู้แล้วไง
ลูกปูหาลูนา ยอดเลยลูกหีหาลูก
ต้องขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมตะกี้มีคนเผลอพูดคำหยาบไปนิดนึงนะครับ
พี่ค่ะว่าหีค่ะ
เออแค่นั้นนั่นแหละ
ไม่กลับยัง
กลับได้ยังกลับได้ยัง
พี่ปิงกลับพี่กลับไปคนเดียวพี่ปิงกลับ
sorry นะคะเขาไม่ได้ตั้งใจพูดนะครับ ไปกลับได้ยังเนี่ยไปเถอะ
แล้วค่ะ
ค่ะ
โอปอโอ้ย
ทำอะไรเนี่ยโฟกัส
ไม่
โอ้ยมันมีนั่นหลายวันนะที่เราจะมาเก็บได้อะช่วงสงกรานต์ก็มาเก็บได้มี เบียร์หอยัง หอแล้วมั้งเต็มมือนะ
ช่วงสงกรานต์เป็นช่วงที่เมล็ดป๊อแปะออกเยอะมาก
และลูกแก่ๆกำลังจะแตกด้วย
เพราะว่ามันมีคนฉีดน้ำ
ดูใช่ ใช่แถวนี้มีคนฉีดน้ำ
มันจะได้บำรุง
ใช่แล้วลงเถอะลงเถอะ เชื่อกัด
โอ้
โอ้โออะไร โอ้อะไร
อ้าว แตกใส่อีกแล้ว มันแตกใส่มือไม่เจ็บ อ้าว
อ้าวอะไรขึ้น
หนูมีรองเท้าที่แบบไม่ใช่ส้นสูง พี่แบบตัง
ตัง
เนี่ยแล้วมันก็ติดเท้าหนูไปอย่างนี้ด้วยนะ
สภาพ
มาสาวมิสแกรนด์ไทย
มิสแกรนด์ไทยแลนด์มาอีกแล้ว
โหติดข้าว
มิสแกรนด์ไทยแลนด์ภาค2 2024มาอีกแล้วค่ะใช่ไหมคะเอาไปเดินตื้อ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 เอาเดินเดินเดินท่าเฉยๆแล้วบอคุณเดินท่าเฉยๆดิ
อันนี้คู่มันมีเสียง
ไหนคุณเดินท่าเฉยๆดิ ตื้อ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 
น้องไปใส่น้ำเล่นกันค่ะ
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  ถึงซอยแล้วครับท่านผู้ชม ว่าไงมีส้นสูง ส้นสูงมาไงก่อน
หนูไม่ต้องใส่รองเท้าส้นสูง อ้าว
อ้าว
กลับมาแล้ว เอาไปไหนน้ำดีกว่าทุกคน
ว่าไงว่าไง
ใส่มือครับ
ว่า ขวัญจำตอนนั้นได้ป่ะที่เราเกิดเทศกาลเอากระทะตีแบต
จะได้
แล้วเอากระทะเป้งเสียงดังมากเลยจำได้เลยคลิปนั้น ไหน
พี่คิดว่าพี่ดา
ตื้อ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 ทำไรอยู่
ตังใครอ่ะ
โอ้ my god
โชคดีมากเลยแกตังแตกคามือ
จริงเหรอแตกเหรอ แตกคามือเหรอระวังมันแตกนะพี่เสียมันแตกมากเลย อุ้ยตกใจ
ใครอ่ะเก็บไอ้เขียวๆมาด้วยอ่ะ
เหรอ ว่า
ทำไมเวียเก็บไอ้เขียวๆมาด้วย
พี่ก็ไม่รู้
พี่ให้เก็บเป็นเม็ดแบบเด็ดเป็น
เม็ดสิอีลูก
เนี่ยเด็ดอย่างนี้
ฮัลโหลฮัลโหล HE ยังไม่ตั้งใจเลย
ห้ามเด็ดอะไรมาด้วย
อันนี้คืออะไรครับผม
อุ้ยเม็ดเป๊าะแป๊ะที่มี
มันคือเม็ดแมงลักเมื่อกี้คุณบอกว่าเม็ดแมงลักใช่ไหมครับ ไหนนี่โอ้โห นี่มันคือเหมือนแมลงใต้น้ำเลย เดี๋ยวไปไหนคุณโฟกัส โอเค สภาพอุ้ยเสียงมันต้นเลยเมื่อกี้เสียงรองเท้ามันต้นเลย
เหมือนทำอาหารกินเองที่บ้าน
ทำเองกินเองไงรายการใหม่ของปอคือทำเองกินเองนะใช่เป็นเลทุกคนผมต้องหนีก่อนนะครับตอนนี้แม่ปอยดูโอปออยู่ใช่ไหมครับ ดูโอปออยู่ตอนนี้เราต้องอพยพก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หนีก่อนตอนนี้ไปเถอะเพราะเราหนีกลับบ้านไปบ้านใหม่เถอะ ไปถ่ายคลิปกัน รอ แล้วมีโมเดลไหมมีพวกเลโก้ไหม เลโก้มีปะ
พี่ช่วยไปเฝ้าให้หน่อย
นี่พวกเลโก้ใช่ไหม เคถึงบ้านแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้คือบ้านมาใหม่นะครับท่านผู้ชมแคนดี้อยู่ไหนมันไปแคนดี้มันไปไหนเนี่ย มันไปไซ ทำอะไรกันอยู่
ไปขโมยของกัปตันมาด้วย พี่มีเพื่อนใหม่มาอีกคนนึง
ใคร
ตามผมมา เขาจะเข้ากับพวกเราได้ไหมไปดูกันเพื่อนใหม่ครับ
ใช่ใช่ไหม
มันมีไง น่ะ ไอ้นั่นเนี่ยอยากเป็นเพื่อนเรา
ไหนคนไหนละมอ
เสื้อดำเลย
ไหนวะดำไหนวะ
มันไงตรงนู้น
ทุกคนผมมองไม่เห็นแป๊บนึงนะเหงื่อเข้าตา ไอ้ตังช่วยเช็ดเหงื่อให้พี่หน่อยเหงื่อเข้าตา
โอ้โห ได้ไหม
หนักกว่าเดิมตะคุ
ไปสองเป็นเพื่อนกับ
ไปซอยสองไหมไปซอยสองไหม
เป็นตรงนั้นไหมโอเค
เคแข็งมาก แล้วคุณตะวันไปไหนอะวันนี้คุณตะวันไม่มา
อยู่ตรงนี้ค่ะ
เนี่ย
อ้าวนึกว่าอยู่ไหนหายตัวมาแล้วเหรอคะ
ผมทำตรงนี้แกไปตรงนี้อยู่ตรงนี้
นี่เจ้าของช่องมาเองเลยนะคะ
ค่ะ
เจ้าของช่องตะวันชาแนลนะครับ
เป็น
อะไรนะตะวันกัปตันเหรอ
อืมใช่
ตะวันกัปตัน
เปล่า
ไม่เขาเรียกชื่อมีตะวันมีกัปตันมีสุดเขตแล้วก็มีใครอีกคนนึงนะเด็กตัวเล็กๆมันหน้าเหมือนสุดเขตอะชื่ออะไรนะ
นี่ ฮะหน้าเหมือนสุเขตเหรอ
ตัวเล็กๆคล้ายๆสุดเขต
หน้าเหมือนสุเขตเดี๋ยวนะใครอะใครอะเดี๋ยวตะวันช่วยคิดหน่อย ใครอะหน้าเหมือนสุเขตเดี๋ยวนะ
น้องเขากังชื่ออะไรนะ
อ๋อเตอร์ครับเตอร์
น้องของสตางค์เตอร์
ชิปเตอร์ครับ
ชิเตอร์จำได้
ตอนนี้ไม่ค่อยออกมาเล่นเลย
เตอร์ไม่ค่อยออกมาเล่นหรอทำไมอ่ะ
เล่นแค่ซอย11
ใช่ซอย11นั่นแหละแถวนั้น
พันสี่หก
ขั้นตุ่นเหรอ
เฮ้ยพี่ปิงพรุ่งนี้มาซอย2 ได้ไหม
ไม่ ยัง ไม่ได้ถ่ายเห็นซะหน่อย
มาซอย2ได้ไหม
ถ่ายเห็นแค่คำพูด ว่าไงคะแล้วคุณมันจะมาเล่นเหรอเนี่ยมัน ไม่สนใจถ่ายคลิปซะหน่อยหรอคลิปสั้นอ่ะไม่ถ่ายบ้างอ่ะ
ไม่
โอเคดีมากทำหน้าทำไมทำหน้างั้น คุณโซเคทำอะไรอยู่ไม่ทราบสเกตทำอะไรอยู่ สเกต ทำอะไรอยู่
กำลังจะ เทพื้น
อันนี้คือทำอะไรสร้างอะไรอยู่ครับ
ทำพื้น
รู้ว่าทำพื้นจะสร้างอะไรจะสร้างเป็นอะไรนะ
อ๋อ แค่ตั้งเป็นพื้นเฉยๆ
อ้าวเหรอแค่นั้นนะ
ใช่ใช่
เค
พี่ถ่ายยังไงอะคลิปยาว
ถ่ายคลิปยาวสิ
ไม่ตัดต่อเลยเหรอ
ไม่ต้องตัดเพราะว่าขี้เกียจตัดถ่ายชิวๆสไตล์
ตัดได้นะมันตัดได้นะง่ายๆ
เรียวๆใช่ แต่ไม่อยากตัดอะคนมันไม่อยากตัดเข้าใจไหมผมขี้เกียจตัด อะไร ทำอะไรกัน ตังทำ
อะไรหมด
อะไรหมู
อะไรอ่ะตัง
อะไรหมด <laughs> อะไรหมดเนี่ย อะไร
อันนี้ช่อง
โมเจ
อะไรนะ
เอาก็ช่องตะวันไงครับตะวันนี่ครับ คุณตะวันมีช่องไม่ใช่ครับผมแท็กคุณช่องคุณตะวันไปแล้ว แท็กไปแล้วค่ะแท็กไปประมาณ 2คลิป
น้องมันมีตัวตึงตีแบตโอเค
ใคร
พรุ่งนี้
อะไรอ่ะพี่ปิงไม่
ถ่ายนะปั้น
ถ่ายหนูเลยงอนแล้ว
เสิร์ฟ
โอเคถ่ายก็ถ่าย
พรุ่งนี้จะออกมาพรุ่งนี้
<laughs> ถ่ายเป็นวิดีโอ
มีเพื่อนใหม่จะออกมาเล่นเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปอีกวันหนึ่งนะครับ
นางมา
ชื่ออะไรเขาชื่ออะไรนะนำตัว
ชื่อ
คือมัสมี
สวัสมี
สวัสดี
อุ้ยทำไมก็ถ่ายมัสมี
เฮ้ยสวัสดีค่ะชื่อมัดหมี่ใช่ไหมคะ ชื่อมัดหมี่ไอ้นี่ล้อเลียนเฉยเลยสตางค์ล้อเลียนเพื่อนจัดการสตางค์เลย
อย่า อันนี้ไอ้ตัง
ต่างตังใช่มันชื่อต่างตัง
อันนั้นคือตัง
<laughs> อ้าว
อันนี้คือตัง
ตังจะอันนี้เขาแล้วตังจะทำร้ายเขาแล้ว
ไข่หัวดาวนี่
ไม่ได้เวลาทำร้าย
ล่าสุด อ้าว
วันนี้ขาเจ็บอยู่นะ
ไอ้นี่มันบ้า
ถ่ายใช่
มึงต้องลองไปเล่นแบดกับมันนะมันเสิร์ฟยังไม่เป็นเลยเฮีย
ใคร
เสริมไม่เป็นจริงแหละ
เสิร์ฟไม่เป็นใครเสิร์ฟไม่เป็น
เฮียกับ
กระจอกมาก
ใครเสิร์ฟ
คุณว่าผมทำไม
เนี่ยมันเวลามันจะเสิร์ฟใช่ไหมมันก็ทำงี้เอ๊ะ
คุณว่าผมทำไม
เอ้า แล้วมันก็เอาขออีกครั้งขออีกครั้งเอ๊ะไม่ได้แล้วก็ขออีกครั้งอย่างเงี้ย
เหรอ ตังทำงั้นเหรอ
มันก็อย่างเงี้ยจนเปลี่ยนคนเสิร์ฟอ่ะ
โลก เนี่ยโลกเดียวกับเพื่อนแถวบ้าน
โคตรโง่อะ
ใครโลกเดียวกันเลยเหรอ
โลกเดียวกันอะ
คือมันโยนคือมัน
แต่เพื่อนแถวบ้านเขายังแบบดูฉลาดแบบ
<laughs> โรคบ้า
คือ
อันนี้
ได้อะ
โรคบ้ามันเรียกว่าโรคบ้าเฮ้ยบ้าแล้วบ้าแล้วบ้าแล้ว
แบบ
อย่า
ไม่คือแบบ
ตะวันจัดการเลยตะวันซ้ำสองจัดการสตางค์
สตัง
ตะวันเขาไม่ยอมนะตะวันเขาเป็นนักเคยเป็นนักมวยนะคะเขาลูกสมและคำสิงนะคะ
ว่าผมอีกแล้วเหรอเดี๋ยวผมบอกอย่างนั้นเลยมันจะทำผู้หญิงดี
อันนี้ชื่อ จิ้งจอกปั่นจิ้งจอกปั่น
ไม่ไปว่าเขาเดี๋ยวเขาก็ซัดสลับ
เฮ้ยอย่ามาทำพี่หนู
พี่ปิงอย่าโว้ยอย่ามา
sorry ว่า
แมงก้น
มีอย่าง
เหยียบเท้าหนูเมื่อกี้
sorry sorry ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจมัม
เบื่อพี่ปิงแล้วไปดีกว่า
เอาไปไหนอ่ะไปไหนถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วยไปด้วยไปด้วย
เรามา ตามมัดหมี่กัน
ใหญ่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 
คุณมัดนี่
อังอังอัง
เข้ามาเดินเหมือนเดิมนะ
ไม่
มัดมี่อยู่ซอยไหนนะลืม
สอง
ฮะ
ซอยไอ้เหี้ยอะไรซอย
ตอน
10/1 เหรอ
นั้น เรา
บ้านไหนวะลืมจำไม่ได้
คาเล็บ 206
กิบดี้
อ๋อ206
ก็อยู่กันวะ
อะไรอีกเนี่ย
อะไรเนี่ยเราถ่ายกันอยู่
มันมา ไม่แล้ว
ตอนนี้เราจะมีละครใหม่ให้ดูนะครับ
ไม่มีพูดมั่วพูดมั่วไอเนี่ย
ละคร
มาต่อว่าไงจะไปไหนต่อไม่ถ่ายแล้วจะปิดแล้วนะ
จะไปมิสแกนกัน
โอ้ยเราพูด
มิสโอ้ยมิสแกนพูดไปตั้งนานแล้ว
บ่อยจังวะไอ้หาเอ้ย หาแล้ว
ขอโทษค่ะเขาไม่ได้ตั้งใจค่ะ sorry เขาไม่ได้ตั้งใจ
พ่อ ชิก ไม่
เอากินชิไก่ย่าง5 ดาว
มึงจำตอนนั้นได้ไหมอันนี้ตอนที่มันตีมึงดู
ฮะ ไก่ย่าง5 ดาวมายังไงไม่ทราบ
ไปทางลูกแบกไปทางไม้แบก
ตายจริง
ตีเข้าไปแล้วไปทางลูก
ตายไม่เกรงใจใคร
นี่คือมึง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอันนี้สู้กันมาเลยนะครับท่านผู้ชม
นี่คือไม้แบต
สู้กันมันไม่เกรงใจใคร สู้กันมันไม่เกรงใจใครแล้วก็มีคนมาแจ้ <laughs> อะไรกัน อะไรกันก่อนอะไรกันก่อน เอ้ยมึนแล้วนะคะ ไป อะไรกัน
อุ้ยมึงทำไมต้องให้ผู้ชายส่งด้วย
เป็นอะไรกัน อะไรเหรอ อะไรเหรอ เป็นอะไรกัน
ชายส่งด้วยผู้ชาย
งั้นแกโดน
หนูแค่แกล้งน้อง แฟนใหม่ผู้ชาย
อ้าวอะไรเนี่ยสองวันนี้ยังไม่หยุด
ไปกัน
เขาทำอะไรกัน ทำเมื่อกี้พี่คนเนี้ยเขามาหาน้องแล้วบอกว่าอยากเป็นแฟน เฮ้ยหลีกทางหน่อยดิทางเนี้ย
จะไม่โดนหรอก
อะไรอะสุเกตมีสาวเหรอโอ้
ว่ายังไงคะ ว่ายังไงคะเอา ตะวันกิ้ง ตะวันสะดุด เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไปไหนหมด
ปิดรายการยังอะพี่
มีรายการเถอะเราไม่มีอะไรแล้ว
ขอปิดรายการครับตอนนี้
แต่ละ เอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่กับกล้องก่อน
สวัสดี
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมพี่พีไอ
ให้ช่องปิงปิงเดอะแก๊งแชร์
พูดยังไม่ถูกเลยพูดยังไม่ถูกเลยช่องปิงปิงไฮเอ็นแอนด์แกชแนล
ปิงปิงไฮเอ็นเดอะแก๊งชาแนลบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องผมช่องปิงปิงไฮเอ็นแกชแนลด้วยนะครับสำหรับนี้ลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบา
เจอพรุ่งนี้กันอีกวันหนึ่ง
ย บ๊ายบายไม่มันเจอกันทุกวันนะ
เฮ้ยอะไร
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอ EP 2พรุ่งนี้จะ
มานี่
ไม่ใช่อันนี้พูดมั่วช่างเถอะ
มีเพื่อนใหม่ นั่นแหละ
บ๊ายบายเจอกันใหม่วันนี้นะคะเจอกันที่ใหม่พรุ่งนี้เลยบาย
อันนี้
อันนี้